งสีทอง
เพื่อนไล่
คลื่นไล่ เอาละไว้ให้คู่นี้ battle คู่ที่สองชนะไปชิงหนึ่งแพ้ไปชิงที่สาม
ใครชนะไปเจอกับกิ๊กนี่แหละ
อีสุ เดก้ากับเดก้า สิบล้อ
สมเด็จหมีหมีหมีแม่ประนอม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 
ปั๊มสาย
ประกาศนะครับสำหรับคู่นี้ใครชนะได้เข้าไปชิงที่หนึ่งใครแพ้รับที่สามไปเลยครับ
อ่าไม่ต้องวิ่งเพราะคู่ออกไปทางอยู่แล้ว
ช่างเบียวราชบุรีโทรขาดครับ
เอาแล้ว นี่ก็ตัวเต็งครับสมเด็จหมีหมีแม่ประนอมครับ
อ่า
ฝั่งนู้นก็ไม่ธรรมดาวัยรุ่นเมืองชน
มา
อลุ่งสีทองเพื่อนไล่ ช่างโยดีเซลเฮ้ยช่างโยกาญจนบุรีกูไปไกลเลยทีนี้
เออ นะครับ
เดี๋ยวสปอนเซอร์กูถอนหมดเลยทีนี้
แล้วคู่นี้ชนะไปชิงหนึ่งครับใครแพ้รับที่สามไปเลยไม่ต้องชิงครับคู่นี้พ่อแม่พี่น้องครับจับตามองคู่นี้
เอ้าคู่เชงครับคู่เชงช่างอ่อนระยองโอ้ ช่างโอ้นะครับมารถมารอเลยครับ
เก้าไฟสองดวง
จับแน่น
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เลือกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ดวงเดียวได้ดวงเดียวได้
ดวงเดียวได้
ดวงเดียวได้
อ่ะ
ดวงเดียวได้นะดวงเดียวได้เพราะว่าล้อมันใหญ่
อนุญาตให้เข้าดวงเดียวได้ครับ โอเค โอเคพ่อเลือกแล้ว
พอพอพอเร็ว โอ้ ช้าอูช่าง ช่างโยช่างคันเร่งช้าไปหมีหมีหมีแม่กระดมหมีแม่กระดมไม่เบรกไม่เบรก
เอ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 โอ้
ไปชิงที่หนึ่ง
แม่
อลุงสีทองรับที่สามโดยปริยายครับ
เออเฮือเออเฮือ
หลับไฟ
แม่เสียดายครับดูดิครับฉิวเฉียดสิบสาม สองศูนย์สี่กับสิบสาม แปดสองเก้า นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
เอ้าช่างลงอ่าช่างลงก็มา
ไอ้ช่างลงเก้านิ้วเหรอ
นะคันนี้เข้า
ช่างลงเก้านิ้วใช่ไหม
เข้าบายโดยอัตโนมัติครับรอชิงที่หนึ่งเลย
สุดยอด
โอ้โหเอาแล้วครับเข้ามาถึงรอบ
เพราะว่า สนิมซิ่ง
ไฟนอล
เชือก
สนิมซิ่งอ่า
ตัดเชือกครับชิงที่หนึ่งคู่นี้
รู้สึกว่ารถจะมีปัญหา
แม่ไม่ธรรมดาครับเลยคู่นี้บอกเลย รักใครชอบใครเชียร์ใครครับยกไม้ยกมือได้
ป๋า ป๋าป๋ารอก่อนเลยนะรอก่อนเดี๋ยวรอ สมเด็จหมีเข้ามาก่อน
โอ้มาทางนี้เลยอ่ะ
แม่ บางคนถามว่าพี่ครับไฟเยอะขนาดนี้ค่าไฟเสียเดือนละเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวค่าไฟเดือนเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้โห
โคตรสวยเลยไฟนะฟุ้งฟิ้งอ่ะ
เดือนเท่าไหร่รู้ไหม
อ่ะ
เดือนละแสนกว่า
เด็ดเคนะ
ถ้ามีสี่สนามนะ
อืม
ที่นี่นะ
แน่นะ
ใช่
สุดยอดนะ
ถ้าสี่สนามสี่อาทิตย์เนี่ยแสนกว่า
ใช่
แต่ถ้าเดือนหนึ่งมีครั้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
นะ หมื่นบาท เอาเราไว้ให้แม่
โอพีดีไอยนบุกเชียงกงวังน้อยอัดฉีดเพิ่มมาหนึ่งหมื่นบาทครับในรุ่นนี้ครับ
คู่ชิงที่หนึ่งครับสำหรับสิบล้อปั๊มสาย ชิงที่หนึ่งเลย
แท็กเอครับอยู่กับกิ๊กอะไรยนต์ครับ จอเจริญเทอร์โบ เจอกับพีพี หมีหมีหมีแล้วก็หมีแม่ประนอมนุ่ยดีเซลครับ
โอ้โอ้โอ้โห
คู่นี้ชิงที่หนึ่งครับสำหรับสิบล้อปั๊มสาย
หนึ่งดวงหนึ่งดวงได้ครับ
ที่หนึ่งเลยสิบล้อปั๊มสาย
เข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวกูหลบมันไว้ท่อไว้ เข้าไปดวงหนึ่ง แทงเองเข้าไป ดวงเดียวได้ครับเข้าไปสติดวงเดียวได้ แทงเองเข้าไปแทงเองเข้าไปครับ พ่อ พอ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 แล้วพอแล้ว เรื่องแล้ว
หมีหนีตามไปหมีตามไปหมีตามไปกิ๊กครับ
โอ้โห
หมีจะทันหรือเปล่าหมีจะทันหรือเปล่าหมีมากระดองหมีมากระดองหยุดอยู่ที่
ทันไหมทันไหมทันไหมทันหรือไม่ทันหรือไม่ โอ้
เรียบร้อย
ย
กิ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรยศ
แม่
จอเจริญเทอร์โบ
เย้
รับที่หนึ่งไปครับในรุ่นนี้ครับ
นะ
สิบล้อปั๊มสาย
ว้าวโอ้โหโคตรมันด้วยรุ่นนี้ว่ะแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหได้เท่าไหร่
แม่รุ่นนี้ก็มันครับนะมีเงินอาชีพด้วยสุดยอดแม่
โอ้โห
เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับงานแก้มาแล้วครับคู่นี้ครับ หน้าแท็กขออนุญาตเคลียร์รันเวย์หน่อยฮะ
คู่นี้เป็นคู่ชิง
สองหมื่นบาทครับ
ว้าว แม่
มาดูคู่ชิงเงินสองหมื่นบาทครับ
รักใครชอบใครเชียร์ใครคู่นี้ครับยกไม้ยกมือได้นะครับยกไม้ยกมือได้คู่นี้ครับบอกเลยว่าสูสี
คู่นี้ ยูดีกับยูดี
ดูดีเลยทีเดียว เอาตบมือหน่อยครับเย้
รับที่หนึ่งไปครับ
ชิดซ้ายครับลูกพี่ซ้ายเลยซ้ายเลย
กิ๊กอะไรยนต์
แม่ สุดยอดครับสุดยอดครับวันนี้ครับวัยรุ่นสิบล้อ นะครับมันมากๆ
อ่า test run ให้วิ่งผ่าน test run ได้นะครับนะฮะแต่เราไม่ให้ดูไฟนะครับพี่อ่ะเข้าไปเลยครับทั้งคู่ครับ
คู่ชิงเงิน
อ่า
วิ่ง test run ซ้อมเกียร์ได้แต่ไม่ให้ดูเวลาโอเค
สองหมื่นบาทครับ
เป็นไงแล้วครับคู่นี้
track B เป็นช่างอ่อนระยองครับ
อ่า
track C เป็นช่างโอนาวัง
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับคู่นี้ จับตามองครับถ้าใครชอบใครครับยกไม้ยกมือได้
รอบนี้ รอบนี้ให้ test run เฉยๆนะ
อ๋อ แม่มันพระเจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาวิ่งละโอ้สวัสดีครับท่านพยา โอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
ได้ได้เสียวว่ะได้เสียวว่ะ
ข้างๆต้องเดือด
อ่านะ
ข้างๆต้องเดือดแล้วนะ
นะสุดยอดเลยให้คู่นี้ว่ะ
ใครเข้าไม่เข้าอ่ะไม่มีไฟวิ่งเลย สงสัยเขาให้มาเช็คเช็ค run เช็ค run
คู่นี้เป็นคือการชิงคู่
ครับผม
เออชิงคู่อ๋อนี่เขา test รอบนี้ test ก่อน กลับมากลับมา
อ่าอ่า
อ่า มีรักใครชอบใครครับสะกิดมาเลยครับโอนาวัง
อ่า
ช่างอ่อนระยอง
อ่า
ช่างอ่อน อ่ะมีช่างอ่อนให้อยู่สองหมื่นมา
คันหนึ่งเนี่ย เป็นเครื่องอีสิบสาม
เท่าไหร่ก็รับมีมาเลย
อีกคันหนึ่งเป็นเครื่องนิสสัน
ฝั่งช่างโอนาวังมีไหม
นะครับ
มีไหมครับยกไม้ยกมือได้ครับ
มาเลย
อีก
ส่งมาเลยครับผมมีโต๊ะรอีงไว้แล้ว
อ่าคันส
ครับผมเล่นกันแบบสนุกสนานน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอนาวังเนี่ยเป็นเครื่อง อี สิบสามครับช่างอ่อนระยองนี่เป็นเครื่องเดิม
อ่า คลายเครียด รุ่นต่อไปเตรียมตัวไว้เลยพี่เก่งถามพี่ปาล์มหน่อยเดี๋ยวรถมารอเลย
เครื่องเครื่องนิสสันครับ นี่คันสีเขียวนี่เครื่องนิสสันครับ ส่วนคันสีฟ้านี่เครื่อง อี สิบสาม ครับ นี่ นี่ครับสังเกตดู
แล้วทั้งคู่ฟังนะครับ
หลังเครื่อง
ทั้งคู่ฟังนะครับ เสี่ยต่อ ที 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 และ พี เอส ที เชียงกง
อ่า
วังน้อยอยุธยาคู่นี้ใครชนะรับไปอีกหนึ่งหมื่นบาทครับตบมือ
โอ้โห
ใครชนะรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทนะฮะขอบคุณครับเสี่ยต่อนะ
ต้องเป็นแบบนี้
ที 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 และ พี เอส ที เชียงกงวังน้อยอยุธยา
สุดยอด
นะครับ
ต้องเป็นแบบนี้ครับผู้หลักผู้ใหญ่
ให้เลยหนึ่งหมื่นใครชนะให้เลยหนึ่งหมื่น
ต้องสนับสนุนช่างไทยครับ
โอ้โหสุดยอด หนึ่งพันวันนี้
สนับสนุนช่างไทยจะได้มีช่างเก่งๆครับในประเทศไทย
มีใครชอบทางไหนครับ ใครชอบฝั่งไหนเรียกเลย ยกมือดักผลักมือเรียก สองในสาม มีใคร มีไหมมีไหม คนดูเล่นได้นะฝั่งนู้นว่าไงครับ มีมีไหมยกมือนั้นเอาอะไรพี่ เอาอันไหน เดี๋ยวกูเดินก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ใจเย็น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งช่างอ่อนใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็นราคากำลังเดินรอแป๊บนึง
<laughs>
กูก็เดินล้อเหลือเบียดหมดแล้วเนี่ย
คู่นี้ชิงเงินครับของหมื่นบาทครับ ไม่มีจับเวลานะครับเป็นคู่พิเศษ
อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ไอ้บ้าง ฝั่งนี้มีอะไร มีอะไร หัวเขียว โอ้โหหัวเขียวราคามาเยอะว่ะ โอ้โหมันฝั่งนี้มันเยอะแล้วตรงเนี้ย
หัวเขียวเนี่ยจะเป็นเครื่องเดิมครับนิสสัน
ใครเล่นใครเล่นทางโอมีมาไหม
ส่วนช่างโอนาวังเนี่ยจะเป็น
ถ้าไม่มีปล่อยก่อนเลยนะ
อีสิบสามครับฮีโน่
ลันต่อลันไปก่อนเลย
เครื่องสามแปด
อ้าวทั้งคู่พร้อมแล้วมา ลันแรกเอาไปกินน้ำจิ้มก่อน โอ้โห
โอ้
แม่ เอ้าช่างอ่อนห้าสี่
ห้าสี่ครับ
ห้าสี่ลอง
อ่าไทยรองครับช่างอ่อนมีห้าสี่ครับ
ช่างอ่อนมีให้ห้าสี่ใครลองช่างโอ
โอ้ไฟแลบเลยอ่ะ อุ้ย
เอาสามสองให้ลองสี่พันมีไหม สามสองลองสี่พันเข้าไปครับทั้งคู่ครับ
มาเข้าไปครับไม่มี ถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังแท็กบีถอยหลังครับ
ฮะ สามสองลอง เจ็ดสี่ลองสองพันน้อง เจ็ดสี่ลองสองพัน สามลันนะ สองในสามเลย เจ็ดสี่ลองสองพัน โอเคนะ อ๋อเขาต่อ
เอา
เข้าไฟเลยครับทั้งคู่ครับ
คู่พิเศษครับ
หนึ่งดวง
มา
อยู่ดีปะทะอยู่ดี
ขาพี่อ่ะขาพี่เออ
ลูกพี่เข้าไป
แท็กเอตอนนี้อยู่กับออนระยองแท็กบีอยู่กับโอนาวังเอาแล้วกองเชียร์ครับรักใครชอบใคร
เลือกแล้ว
ออกไปแล้ว
ใครว่าใครว่าใครว่า
โอ้โห อย่างนี้โอ้นาวางว่าวไว้
โอ้
ว่าวไว้ได้สวยเลย
ย
มา
แม่
ลันแรก โอ้นาวาเกียร์ไม่เข้าครับ
โอนาวาว่าว อ่า
เกียร์ไม่เข้าครับสลับฟัง
แม่เสียดายครับนะแล้วชิงไฟดีทั้งคู่ด้วย แม่สวยงามครับวิ่งไปสิมาดูลำนี้จะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับ
อ๋อไม่น่าเชื่อปั๊มสายอะไรมาแรงแท้
อ้าว เอฟ ซี ช่างอ่อนเสียงแล้ว
เอฟซีมาเร็ว
ช่างอ่อนอยู่ไหนเสียงแล้ว
เสียงมา อ่า
เอาละเอาละเอาละ
เอาแล้ววะฮะได้เสียว่ะได้เสียว่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ล้อกลมๆข้างในมีลมครับ
อ่า
ในรันที่สองครับ ช่างอ่อนต้องเข้าแล้วครับเพื่อนพร้อมแล้ว
เข้าไปเลย
โอ้ไฟแลบเลยเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆก่อนไฟแลบเลยคันนี้
โอเค
ขาขาระวังขาครับ
ขาขาอ่า
ขาอย่าเอาขาไปใน center นะจ๊ะ ดวงเดียวก็ได้ครับไฟดวงเดียวได้ พอไปเรียกเลย เรียกเลย เดี๋ยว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 ไฟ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 ต้องติดครับต้องติดครับ เรียกแล้วเรียกแล้ว เอบีเอบีเอบีเหมือนพี่นะเล็กน้อยครับเอตามเอตามพี่หนี พี่หนีโอ
ได้แชมป์ไปเลย
เร็วกว่าเก่าด้วย แม่
สิบจุดสามสองเอ้ยสิบจุดสามหกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญเฮียต่อครับเฮียต่อ
เร็วมากนะหัวลากเร็วมากเลย ปั๊มสาย
ครับ เฮียต่อนะครับ
โอ้
มามอบ
ปั๊มสายนะสามร้อยยี่นะเครื่องนิสสัน
เงินนะที่แจ้งไว้อาชีพนะครับ
ชนะคอมมันเร็วเฉยเลย
ครับผม
อีสิบสามซีสามแปด
แม่สุดยอดครับนะ
ฮีโน่
น่าจะ
โอ้โห
ชนะสองสองสองรางเลยใช่ไหม
เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ปั๊มสายชนะปั๊มปั๊มสายชนะคอมมันเร็วอ่ะดูดิ
ครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไปครับรหัสแปดครับในรุ่นแข่งขันเป็นรถสิบล้อดำของมันเร็วครับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
นะครับเต็มรถเลยก็จะมีแปดศูนย์หนึ่งครับมืออย่าสั่นครับ แล้ว
กองบุญ
ตรงนี้ครับตรงนี้
มาดูเครื่องคันนี้กัน ปั๊มสายครับสามร้อยยี่ ชนะ อี สิบสาม คอมมันเร็วเฉยเลยสามแปดศูนย์
แล้วก็
แล้วก็
เนี่ย เนี่ย
เท่าเดิม
มอบเองก่อนเลยใช่ไหม
นิสสัน
แล้วก็ อาชีพวิยาเดินแชมเปี้ยนครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
กับ
โอ้โห
โอ้ ย
นี่ครับของจริงของแท้
เฮียอ่างครับ
แจกไปสามรุ่นสามหมื่นแล้ว
แม่สุดยอดครับนะ
สุดยอด
ปีหน้าขอให้เฮียเฮงรวย
สุดยอด
อ่า
นะขาย
เชียงกง
ดี
เชียงกงวังน้อยไปอุดหนุนเฮียได้
ผม
บอกว่ามาจากรถแข่งสนามเจ้าเงาะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเฮียรถให้อีก
อ่า
อ่าเฮียบอกถูกใจรถเฮีย
ได้อย่างนี้ครับผม
ของครับตบมือ
เบิ้ลโชว์หน่อยพี่เบิ้ลโชว์หน่อยเบิ้ลโชว์หน่อยเบิ้ลโชว์หน่อย
มารุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไป ว่ากัน
กับรถสิบล้อนะครับเขาเรียกว่ารถนะครับหมายเลขแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองแปดศูนย์สามแปดศูนย์ห้าและแปดศูนย์หกครับ แปดศูนย์หนึ่งครับโชคพงศธรแปดศูนย์สองอู่สวนมะพร้าวแปดศูนย์สามชอเจริญโม